เราสรรพสัตว์จาก map Paddington เนี่ยมาเพิ่มกันอีกหนึ่งตัวแล้วนะครับ เป็นเจ้าน้องตัวนี้เลยครับ Italian Wolf โคตรเท่ก็จะเข้ามาใน map เดิมนะครับ กับ map ของเจ้าหมี Paddington ที่เราจะต้องไปค้นหาของเนี่ยเพื่อมาแลกกับ UGC เราตามไปดูกันเลยครับว่าวันนี้เราจะต้องไปค้นหาอะไรกัน และครั้งที่แล้วนะครับทำลามะไว้แล้วลืมเอาของครับโคตรเซ็งเลยตอนนี้ของหมดแล้ว เรามารับ UGC เจ้าเดิมนะครับ กับพนักงานโรงหนังนะครับ ไปเลย ดูซิว่าวันนี้จะต้องไปหาอะไรกัน สิ่งที่เราจะต้องค้นหาก็คือ Paddington Suitcase นะครับ อยู่ในลอนดอนหรือว่าเปรู และหาแล้วก็นำกลับมาที่ตรงนี้เหมือนเดิมนะครับ หาแค่ชิ้นเดียวเหรอ โห แล้ว suitcase มันจะอยู่ตรงไหนเนี่ย บางทีมันก็ซ่อนอยู่ตามมุมตึกแบบนี้ทุกคน อยู่ในบ้านหรือเปล่า เข้ามาหาในบ้านอีกแล้วครับ ชั้นนี้ไม่มี โอ้โห สงสัยไปอยู่ที่เปรูแน่นอนอย่างนี้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราก็ไปหาจากป่าหลังบ้านก่อนว่ามีไหม หลังบ้านไม่มีนะครับ อันนี้ก็มาดูในบ้าน ไม่เจออะไรเจอแต่ไม่ชี้ บ้านในเปรูก็ไม่มี อยู่ตรงไหนเนี่ยหายากจัง เฮ้ย เจอแล้ว อ๋อ เป็นชิ้นนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองมาหาตรงบริเวณนี้ได้นะ มาอยู่ตรงหลังตลาดนะ แต่บางทีมันก็อาจจะแรนดอมไปที่อื่นนะครับทุกคน ได้แล้ว เป็นกระเป๋าของ Paddington นะครับ ได้แล้วเราก็กลับไปที่ map ลอนดอน แล้วก็นำเจ้าตัวนี้ไปให้กับพนักงานหน้าโรงหนัง โอเค ตอนนี้เราได้รับสิทธิ์ในการเคลม UGC เรียบร้อยแล้วนะครับ และการรับก็มาตรงที่โซน UGC นะครับ และของจะถูกนำมาเติม restock 200 ชิ้น เมื่อเวลาตรงนี้หมดลงนะครับ และใครที่ได้รับสิทธิ์ตรงนี้เราก็จะเขียนว่า one claim available นะครับ แบบนี้ และต้องเคลมก่อนหมดเวลาตรงนี้ด้วยนะครับทุกคน ก็คือมันจะแบบเฉียดๆกันนิดนึงอ่ะ เราก็อย่าลืมเวลาที่มันแจ้งเตือนนะครับ มาแล้วก็กดเคลมเพื่อรับไปได้เลยกับเจ้า Italian Wolf ตัวนี้ ใครชอบคลิปแบบนี้ขอกำลังใจคนละ1ไลค์ด้วยนะครับทุกคน เราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ บ๊ายบาย